สวัสดีครับท่านผู้ชม ประเด็นที่ผมจะนำเสนอต่อท่าน เป็นวิธีการช่วยให้ตัวเราเองนอนหลับ ด้วยการทำให้สมองของเราหันมาสนใจกับการเคาะ ต้นขาเป็นจังหวะของ ท่านผู้ชมครับ ในขณะที่เรานอนไม่หลับ ส่วนใหญ่มันเป็นผลเนื่องมาจากสมองของเรา กำลังคิดกับเหตุการณ์ที่ผ่านมา รวมไปถึง จินตนาการที่เราสร้างขึ้นเองในอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้น ภายใต้ภาวะดังกล่าว มันจะตกอยู่ภายใต้อำนาจของระบบประสาทอัตโนมัติที่มีชื่อว่าซิมพาเทติก โดยร่างกายจะมีฮอร์โมนออกมา2ตัว นั่นก็คืออะดรีนาลินและคอร์ติโซน ฮอร์โมนทั้งสองตัวนี้เอง ที่เป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เรานอนไม่หลับ นั่นคือเป้าหมายที่เราจะต้องกำจัด ด้วยการปิดสวิตช์ ระบบประสาทซิมพาเทติกเสีย แล้วกระตุ้นให้ระบบประสาทพาราซิมพาเทติกกลับมาทำงาน ซึ่งก็ทำได้โดยวิธีการเคาะ ต้นขาของเราให้เป็นจังหวะเหมือนการตีกลอง นะครับ ภายใต้ภาวะดังกล่าว สมองจะเกิดการผ่อนคลายและหลับไปในที่สุด วิธีการปฏิบัตินะครับ ในขณะที่ท่านนอนไม่หลับ ให้ท่านลุกขึ้นนั่งบนขอบเตียง เท้าทั้งสองวางบนพื้น แล้วให้ท่านหายใจเข้าออกอย่างช้าๆและลึก โดยการใช้เวลาประมาณ 4 วินาทีในการหายใจเข้า และหายใจออกทางปากใช้เวลา 4 วินาทีด้วยการนับ 1 ถึง 4 จากนั้นให้ท่านใช้ฝ่ามือทั้งสองข้างวางบนต้นขาของท่าน และเริ่มทำการตีต้นขาหรือเคาะต้นขาเป็นจังหวะเหมือนกับการตีกลองนะครับ ด้วยอัตราความเคาะไปเรื่อยๆนะครับ เป็นเวลาประมาณ 3 นาที ในช่วง 30 วินาทีสุดท้ายนี่นะครับ ให้ลดความเร็วของการตีที่ต้นขาลงไปเรื่อยๆ จากการกระทำดังกล่าว มันจะทำให้สมองของท่านเกิดการผ่อนคลาย ไม่ช้าไม่นานมันจะทำให้ท่านหลับไหลได้อย่างง่ายดาย ในการปฏิบัติ ในช่วงแรกๆมันอาจไม่ได้ผล แต่จากการฝึกไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ช้าไม่นาน วิธีการเคาะต้นขาตามจังหวะของการตีกลองในวงดนตรี มันจะทำให้สมองของท่านละจากความคิดต่างๆหันมาสนใจกับเหตุการณ์ในปัจจุบัน วิธีการดังกล่าวนะครับ หากท่านทำได้จนคล่อง อาจเป็นเครื่องมือที่ดี ที่สามารถนำมาใช้ในทุกครั้งที่ท่านนอนไม่หลับ ลองดูนะครับ สวัสดีครับ